สดชื่นจริง ๆ เลยนะคะ ก็เพราะว่าสีสันบันเทิงค่ะ ได้ต้อนรับเศรษฐีใหม่ป้ายแดง คนล่าสุดของวงการบันเทิงเลย ผู้ชนะจากเวที The Winner Is กับเงิน 10 ล้านบาท โอ้ยตายแล้วจะฟู่ฟ้าขนาดไหนต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พระเอกพี่โฬมพัชตะของเราขอมาอวดละครอภินิหารเรื่องล่าสุดกันก่อน ไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เปิดกล้องเป็นพักใหญ่แล้วนะคะ วันนี้เหล่าเทพบุตรและเทพยาดาก็มารวมตัวกันค่ะที่หนองแขมเพื่อเข้าพิธีบวงสรวงละครเรื่องเทพบุตรสุดเวหาค่ะ เป็นวันอาทิตย์หลังฝนที่เย็นชุ่มฉ่ำและขาวบริสุทธิ์อย่างแปลกตา ก็แหมนักแสดงสวยหล่อเล่นใส่สีขาวสมเป็นเทวดากันขนาดนี้ อย่างพระเอกพี่โฬมพัชตะ นางเอกเมนิสาชน ไม้วริศพราวกรัญชิดา น้องแม็กณัฐพัฒน์และแก๊งเทวดาฟีนิกซ์ที่ยืนสูงสง่าสมเป็นซุปเปอร์โมเดลอย่างพี่ซินดี้สิรินยา พี่อันโอลิเวอร์ พี่ปีเตอร์ทวิสตาและนักแสดงอื่นๆ โดยงานนี้ผู้จัดพี่น้องพรสุดาและผู้กำกับพี่นุอนุวัฒน์บอกว่าณบัด now ถ่ายทำไปแล้ว 20%โดยจะถ่ายทำฉากง่ายๆก่อนที่จะลงฉากดราม่าแอคชั่นใส่ CG ให้สะใจแฟนๆละครจะได้ไม่ผิดหวังไงคะ
ในกองสนุกครับเรียกว่าละครเป็นละครลึกลับ แต่ว่าบรรยากาศในกองเป็น comedy ครับ <laughs> เรียกว่าตลกเรียกว่าบรรยากาศในกองก็สนุกสนานแล้วก็ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ตั้งใจ ต้องบอกว่าเรื่องนี้มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็เรียกว่า อลังการงานสร้างเลยครับ
อยากให้เป็นกำลังใจให้ก็จะทำให้ดีที่สุดทีมงานนักแสดงทุกคนผู้กำกับทุกๆคนเลยค่ะ ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผม